ถ้าเรามี ยี่สิบ แคปชั่น แล้วเราต้องการโพสต์ลงในเวลาเวลานี้ใน Facebook อะครับทำยังไงล่ะ เดี๋ยวเราต้องการโพสต์แบบวินาทีนี้ก็จริง แต่ไม่ใช่ให้มันโพสต์ ยี่สิบ แคปชั่นในเวลานี้เลยนะ แต่ต้องการ ยี่สิบ แคปชั่นให้มันแบบวันนี้วันละโพสต์วันละโพสต์วันละโพสต์เนี่ยทำยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้บังลิศมีวิธีมาบอกครับผมทำใน Facebook นะ
ไปกันเลย
โอเคครับ ก่อนอื่นนะฮะ ให้เราเข้ามาที่ Facebook ของเรานั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะฮะ ผมจะมาสอนวิธีการโพสต์บทความหรือว่าแคปชั่นเราในเพจนะครับผมนะ หลังจากนั้นเราก็เข้าเพจได้เลยนะฮะ ผมกดตรงไหนดีฝั่งไหนดีตรงนี้ละกันนะฮะ ถ้าใครต้องการไปดูเพจของตัวเองนะเผื่อบางทีอาจจะมีร้อยอันนะ ก็กดตรงนี้ได้ครับนะแต่ว่าตรงนี้ผมขึ้นมาแล้วกดด้านขวาได้เลย โอเค แล้วหลังจากนั้นครับ ไปที่เนี่ยปกติถ้าเราจะโพสต์นะเรากดสร้างโพสต์ตรงนี้ได้เลยถูกไหมสร้างโพสต์ตรงนี้ได้เลยถูกไหมครับแต่ว่ามันจะโพสต์มันกำหนดเวลาไม่ได้เห็นไหมอันนี้ก็บอกถ้าต้องการกำหนดเวลาโพสต์เนาะให้เข้าไปที่ Creator Studio นะครับแต่ว่าผมไม่เอาอ่ะผมจะบอกวิธีง่ายๆเลยนะฮะกดตรงนี้ครับไปที่เครื่องมือการเผยแพร่นะกดคลิกซ้ายไปเลยนะครับและหลังจากนั้นนะรอสักครู่หนึ่งนะครับโอเคแล้วหลังจากนั้นเราไปที่ Creator Studio นะครับกดไปเลยคลิกซ้ายเนาะโอเคแล้วหลังจากนั้นรอสักครู่นึง ตรงข้างบนนี้นะครับมันก็จะมีให้เราเลือกเนาะว่ามีเพจกี่เพจเนาะตอนนี้ผมมีหลายเพจนะฮะแต่ว่าถ้าใครอยากใช้เพจอื่นก็ได้นะครับสามารถกดเลือกตรงนี้ได้นะครับตอนนี้ผมเข้ามาที่เพจ ridshare Channel นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็นี่ฮะจากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถกดสร้างได้เลยนะถ้าเราบอกว่าเรามี ยี่สิบ แคปชั่นนะฮะเราต้องการโพสต์ ยี่สิบ แคปชั่นในเวลานี้แต่ว่าต้องการให้มันแสดงผลคนละเวลานะครับทำได้ยังไงโอเคกดสร้างโพสต์ไปเลยเวลาเราสร้างโพสต์เนาะเราสามารถโพสต์ทั้งที่เป็นรูปภาพข้อความวิดีโอหรือลิงก์ที่มาจาก YouTube ก็ได้หมดเลยนะเดี๋ยวมาลิจะมาทำให้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวมาลิขอเป็นสร้างโพสต์ปกติละกันนะครับขอเข้า เดี๋ยวมาลิขอเข้า YouTube นิดนึงครับ YouTube ridshare Channel YouTube นะครับโอเค สมมุติว่ามังลิศบอกว่ามังลิศอยากโพสต์อันนี้ละกันครับคือวิดีโอนี้นะครับนะวิธีคือสมมุติว่าผมต้องการโพสต์ลิงก์ YouTube นะครับลงนะเรากดตรงนี้ครับ แชร์ครับนะคัดลอกลิงก์ YouTube นะหรือว่าจะคัดลอกตรงนี้เลยก็ได้นะเดี๋ยวผมคัดลอกตรงนี้ดีกว่าโอเค แล้วหลังจากนั้นครับไปวางเลยฟุ้ง เดี๋ยวดูแป๊บนึงรอตัวอย่างนิดนึงนะผมก็เขียนบทข้อความไปก่อนเนาะวิดีโอปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ยฮะ ปุ๊บรอนานนานแล้วก็หลังจากนั้นก็ เอาอันนี้มาหน่อยละกันครับนี้มาหน่อยเอาข้อความมาใส่หน่อยละกันเว้น นิดนึงครับ
นะนิดนึงนิดนึงอะไรเงี้ยครับนะก็ใส่แฮชแท็กไปนิดนึงครับนี่ เลเตอร์สองอ่า ซี เอ็น ซี เน็ต อ่าใส่ไปหน่อยนึงอ่ะแล้วก็แคมเปญครับแคมเปญเขียนไงครับเนี่ยแคมปิ้งไม่ใช่ครับแคมเปญเขียนไง อ่านี่นี่แคมเปญพอดีเลยโอเคแคมเปญโอเคเนาะใส่อีกอย่างครับยูริครับสมมติว่าเกมที่เราเล่นเนาะยูริครับยูริ is event โอเค
เรียบร้อย นี่ถ้าเราต้องการสร้างเลยนะฮะเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะแต่ว่าผมไม่ต้องการสร้างก่อนนะครับนะผมต้องการที่จะ ให้มันไปแสดงผลวันอื่นนะฮะนี่เห็นไหมลงเราสามารถลงวันที่ย้อนหลังได้ด้วยนะลงกำหรือว่าเป็นแบบฉบับร่างก่อนก็ได้เนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมากดให้มัน public อะไรเงี้ยหรือว่าเปิดเผยแพร่ทันตอนนี้เลยเลยได้เลยเนาะหรือว่าเรากำหนดเวลาอีกก็ได้นะสมมติว่าผมกำหนดเวลานะครับบอกว่าเอ๊ะ ถ้าเป็นกำหนดเวลานี่คือมันต้องเป็นวันล่วงหน้านะครับหรือว่าวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับหรือว่าเวลานี้วันนี้แต่อาจจะเป็นช่วงเวลาอื่นก็ได้นะครับนี่เห็นไหมเราสามารถกำหนดได้หมดเลยครับเวลาไหนเดือนไหนได้หมดเลยแต่เราเราจะกำหนดย้อนหลังไม่ได้นะครับแต่ถ้าจะเป็น ถ้าต้องการกำหนดย้อนหลังนะครับให้กดนี่ฮะลงวันที่ย้อนหลังนะครับนะเราสามารถใส่ปีไหนก็ได้นะที่เพจเราเพิ่งสร้างนะครับนะครับแล้วก็ใส่เดือนใส่วันได้หมดเลยนะครับเราจะให้เป็นซ่อนจากฟีดด้วยก็ได้นะครับโอเคตอนนี้เดี๋ยวผมจะกำหนดเวลาล่วงหน้าแล้วกันนะฮะขอเป็นวันที่เท่าไหร่ดีนะวันที่ หกละกันนะครับเวลาเที่ยงนะฮะนะครับกดกำหนดเวลาไปเลยครับชุบโอเคนะเห็นไหมครับเวลาเราเอาลิงก์ YouTube มาใส่เนี่ยครับพอมันคำนวณปุ๊บเดี๋ยวมันก็เอารูปภาพมาใส่ให้สวยงามเลยนะโอเคแค่นี้เองนะครับแล้วหลังจากนั้นก็กดกำหนดเวลานะครับเพราะผมเลือกเป็นวันที่หกเนาะปุ๊บกดกำหนดเวลาฟุบอ่ารอสักครู่หนึ่งนะโอเคแล้วเราจะไปดูตรงไหนล่ะว่าเฮ้ยวิดีโอเมื่อกี้อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนเราไปดูที่กำหนดเวลาแล้วฟุบเอ้าไม่มีครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามันเป็นชนิดโพสต์ที่เป็นวิดีโอนะครับซึ่งผมไม่ได้โพสต์เป็นวิดีโอนะเมื่อกี้ผมโพสต์เป็นข้อความนะข้อความกับลิงก์ผมก็เลยเลือกเป็นโพสต์ทั้งหมดครับนะเห็นไหมครับนี่มาแล้วครับนี่กำหนดเวลาไปแล้วครับวันที่หกนะฮะคือก่อนหน้านี้ผมก็ได้ลองทำแล้วเนาะก็ลองกำหนดเวลาไปแล้วครับนี่ห้าหกอันนะและนี่คือผมเพิ่งโพสต์เมื่อกี้นะถ้าสมมุติว่าเรากำหนดเวลาสมมุติว่าเป็นวันนี้นะช่วงค่ำอะไรเงี้ยครับก็อาจจะ กำหนดได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะฮะหากงงตรงไหนก็สามารถถามได้ใต้คอมเมนต์นะฮะหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องลิศด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามบทความอื่นๆอีกด้วยนะครับผมอันนี้มาลิศขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอฉากหล่อๆนิดนึงชุบขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ